สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโบแฟมิลี่นะคะวันนี้สิพาพี่น้องไปหาเห็ดพี่น้อง เห็ดปวก บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องยามมื้อเช้า ไปหาเห็ดมาเติม มีอยู่หันสามดอก อันนี้ข้าวมะลิพี่น้อง ข้าวมะลินะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องโบแฟมิลี่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจ เป็นแรงอกแรงใจให้กันและกันนะคะ ไปหาเห็ดเลาะคูสานี่พี่น้อง ไปเบิ่งมีบ่น้อ มีไหม โอ้ย ดอกหนึ่ง โอ้ยพี่น้อง โอ้ยงามใหม่ ตายตายจนเผาเรา ตายตายเห็ดปวก หนึ่งดอก หนึ่งดอกนี่กินได้บ่น้องเฒ่าๆอันนั้นเห็ดหยัง สาเออโอ้ยน้ำปักมือ คืออะไรอย่างเนี้ยมีน้ำเนี่ยพี่น้องตาย เลือดเลย มันก็เห็ดปวกอยู่ตัว แต่ว่ามีน้ำพี่น้องไปได้เลย กูเครืออย่าง เครือเข้าลงบ่ ตกซาจ้ะแล้วเนาะ คือสิเอาอะไรล่ะดอกนี่ น้ำก็พ่อน้ำ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดปวก ดอกน้อยๆ นี่ หิมโพนหิมจ้าโพนหิมจ้าพี่น้อง น่าจะคล้องนี่ล่ะ อืม ดอกหนึ่ง นั่น นั่นดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ อุ๊ยตายตกสาตาย บรรยากาศดีดีฝนตกริน อันนี้เห็ดอะไรอ่ะ เห็ดไข่ เห็ดไข่นี่ก็ปิ้งตำเลยเนี่ย โอ้ย ทางนั้นไปเหยื่อเอาทั้งถึงหรอก โผล่หนึ่งสอง สองดอกขาวๆนี่หน่อยนะพี่น้อง เดี๋ยวฟังหน่อยก่อน นี่ นี่พี่น้อง เกิดนำโพนจั่งซี้ล่ะเห็ด เออ อืมเอาแต่เห็ดปวกแล้วเห็ดไข่บ่เอาละสามดอก สามดอก ดอกมันเฒ่าแล้วพอดอก ที่ไม่หั่นล่ะ เห็ดปวกเขาดอ เห็ดปวกโพน พี่น้อง โพนนี่บ่มีมั้ง ฝนก็ตก อืมกบเต้นลงน้ำจอมเลย ไปเอาไปปิ้งบัดนี้พี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ เย็นสบายฝนตกริน ตอนเช้าเช้า พาพี่น้องเลาะหาเห็ด สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเนาะ สิเอาไปปิ้งตำกินก่อน ไป ไปปิ้งก่อน กินนำกันค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้กำลังปิ้งอยู่หามาไว้เมื่อวานตัวนี้ เอาตื่มกันเนาะ มื้อนี้สิได้ ตำอันนี้ล่ะตำเห็ดข้าวเช้าพี่น้อง กับส้มผักเสี้ยน ตำเห็ดกับส้มผักเสี้ยนนี่ล่ะพี่น้องค่ะ สุกแล้วก็สิไปตำเนาะนี่บ่ทันสุกปานใดพี่น้องก็สิไปเห็นตอนตำตอนนี้เนาะ สุกแล้วพร้อมตำจ้า พร้อมรับประทานค่ะ ตอนตำบ่ได้ตำให้เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ไปกินนำกันเลยค่ะ มาจ้าพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ปิ้งซี้นดอดหมูกับ ตำเห็ด แซ่บแซ่บส้มผักเสี้ยน หมูพวง ตำเห็ดปวก อืม มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันแซ่บๆค่ะ อืมยำให้พี่น้องเบิ่งก่อน ตำเห็ดกับส้มผักเสี้ยน แซ่บๆค่ะ อืม ข้าวเหนียวร้อนๆ อีกเหรอ ส้มผัก ครับ หมูพวง ครึ้มฝนตกรินพี่น้อง ตำเห็ด อืม มาเด้อพี่น้อง กินข้าวค่ะข้าวเช้าก่อนจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานค่ะ มืดมืด <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บตำเห็ด อันนี้ตำเห็ดพี่น้อง อืมอืม ชิ้นน้อย ส้มผักเสี้ยน อืม คำเดียวรู้เรื่อง แซ่บ